ได้ฤกษ์ได้ยามมาตัดแต่งกิ่งต้นผงชูรสหรือต้นคะน้าเม็กซิโกกันแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะ หลังจากที่แอดปล่อยให้เขาสูงลิบลิ่วแข่งยังก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปปลายยอดหางนกยุงเลยค่ะเขาอยู่ใต้ รัศมีทรงพุ่มของต้นหางนกยุงเลยเนาะเรียกว่าอยู่ใต้ต้นหางนกยุงก็ว่าได้ค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะเขาเลยพุ่งขึ้นไปเพื่อจะหาแดดอ่ะ เขาเลยสูงลิบลิ่วเลยค่ะอันนี้ก็มาตัดแต่งกิ่งให้เขาเนาะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วตัดแต่งกิ่งเขาจะแตกยอดไวมากค่ะทีนี้ก็กินไม่ทันละค่ะปกติก็ไม่ค่อยกิน <laughs> เพราะว่าไปปลูกคะน้าเห็ดหอมแล้ว <laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนปลูกผักยังไม่เยอะไงคะคะน้าเม็กซิโกนี่คือตัวเลือกเลยนะที่เราจะมีคะน้ากิน <laughs> ไปไปทำราดหน้าลวกจิ้มน้ำพริกใส่ปลานึ่งหรือนึ่งใส่ปลาอะไรก็อร่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ กรรไกรตัดกิ่งของแอดก็ เดี๋ยวมาให้ดูค่ะว่าเขาทำงานยังไงเนี่ยค่ะเขาเป็นกรรไกรสามจังหวะนะค่อนข้างจะเบาแรงสำหรับผู้หญิงเลยล่ะค่ะเราก็หนีบกึ๊บเข้าไปเนี่ยแล้วก็ปล่อยปล่อยนี่คือเขาไม่หลุดออกจากไม้หรอกค่ะเพราะว่าไม้มันกิ่งใหญ่เนาะมันไม่ขาดทีเดียวถ้ามันไม่ขาดทีเดียวเราก็ปล่อยกรรไกรแล้วก็ขยับ เหมือนให้เขาขยับเข้าล็อกอีกจังหวะสองของเขาเองค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะแล้วก็บีบบีบคือไม่ต้องออกแรงมากอะถามว่าออกแรงไหมออกแรงแต่ก็ไม่ได้ออกแรงมากจนปวดมืออะไรไม่ใช่อย่างนั้นค่ะก็หนีบแบบปกติเลยเขาก็ขาด อ่าไม่ใช่แค่กิ่งอ่าคะน้าเม็กซิโกหรือกิ่งชูรสนะคะกิ่งน้อยหน่ากิ่งฝรั่งกิ่งต้นข่อยอ่ากิ่ง หลายกิ่งเลยค่ะแอดไปตัดมาแล้วเขาก็ ทำงานเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำงานง่ายเหมือนกันไม่ใช่ว่ากิ่งคะน้าเม็กซิโกปกติเราใช้มีดฟันเบาๆเขาก็ขาดแล้วหรือเราหักเขาก็หักง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าตัดกิ่งนี้เลยดูง่ายไม่ใช่นะคะกิ่งอื่นก็ดูง่ายค่ะพี่เพื่อนๆค่ะถ้ากิ่งไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เกินกว่ากรรไกรว่างั้นเถอะ เนี่ยค่ะตัดเสร็จแผลเขาก็ดูเรียบร้อยดีค่ะพี่เพื่อนๆค่ะ ก็ถือว่าอากรรไกรอันนี้ก็เบาแรงแอดได้พอสมควรเลยค่ะ นะคะกิ่งเขายาวยาวที่แอดตัดลงไว้อะกิ่งยาวมาก เพราะว่าเขาสูงเนี่ยค่ะกิ่งยาวยาว <laughs> ยาวจริงๆอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ทำปุ๋ยค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะเสร็จแล้วเราก็ไปตัดกระหล่ำดอก <laughs> คะน้ายักษ์ <laughs> กระหล่ำดอกต้นนี้อ่าต้นที่ปลูกพร้อมกันตัดกินไปตั้งหลายเดือนแล้วเนาะ ตั้งเกือบสองเดือนแล้วดูสิเขาเป็นคะน้าที่โอ้โห อายุยืนยาวมาก <laughs> กรรไกรตัวนี้ก็ช่วยได้อีกถึงจะต้นแข็งกึบกึบสองจังหวะก็ขาดแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนขาเนี่ยนะ ต้นใหญ่มากแอดว่าจะไว้ให้เขาคือจะดูว่าเขาจะออกดอกอะไรคือขยายต่อไปไหมเขาก็ไม่ค่ะพี่ๆเพื่อนขาเขาจะแตกแตกอ่าก้านใบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็เลยโอ๊ยตัดไปกินดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกล่องนี้ก็จะได้พรวนดินใหม่อะไรใหม่แต่ทีนี้ตัดไปทีเดียวสองต้นเลยไม่ได้กินไม่หมดต้องตัดต้นเดียวก่อนค่ะ เพราะเขาใบอ่อนนะคะพี่ๆเพื่อนขาเห็นอย่างเงี้ย ใบเขากรอบแล้วใบอ่อนมากค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะเพราะว่าใบแก่ข้างล่างแอดแอดก็ริด แต่งเขาอยู่เรื่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะส่วนใบอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่แอดริดออกนี่เดี๋ยวแอดเอาไปให้เต่าในบ่อค่ะพี่ๆเพื่อนค่ะใบกรอบมากเลยนะเดี๋ยวแอดจะบีบให้ดู ฟังเสียง เสียงกรอบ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 จริงๆอะ <laughs> กรอบสุดๆ คือเขายังอ่อนอยู่เลยนะคะเนี่ยนะใบกรอบอย่างเงี้ยคือเราสามารถกินได้อะที่จริงแต่ก็กินไม่ไหวมันเยอะเนาะแค่ในยอดเขาก็กินไม่หมดละไปเดี๋ยวเข้าครัวทำกับข้าวกันแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ